ชื่อเฟร์ินนะคะมิสแกนนครสวรรค์2025ค่ะค่ะแม่ไงเฟรินสนิทสนมกับดิวตี้รู้จักแม่ไงด้านไหนรู้จักของมิสุทธกลางค่ะคพิสุทธิ์กลางนะพิสุทธิ์กลางลูกต้องเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเป็นกูรูนางงามแล้วกนค่ะเป็นแม่นางงามคนหนึ่งที่แบบทำให้หนูกับน้องรู้จักกันค่ะคือง่ายเลยว่าจะเปิดตัวจีนตั้งแต่ก่อนเข้ากองเลยระหว่างมิสแกนด์กำแพงเพชรกับมิสแกนนครสวรรค์ ดีแมดีม่ยงงเดี๋ยแล้วแต่แม่แม่จะเห็นสมควรแล้วกันค่ะออแล้วไปคิกคักกันตอนไหนอะไรยังไงบ้างคะอะไรยังไงหรือว่าไปประทับใจอะไรกันตอนไหนอะไรเงี้ยแม่โดยส่วนตัวคือน้องบิวตี้เป็นคนที่แบบน่ารักอยู่แล้วเนี้ยค่ะก็เลยแบบรู้สึกว่าโอเคน้องน่ารักดีแล้วก็อยากจะรู้จักอยากทำความรู้จักกับน้องด้วยก็คือรู้จักตอนที่ว่าบิวตี้เนี่ยไปดูน้อง ประกฏใช่ไหมที่เรัสวรรติหรือเปล่าเดี๋ไม่ค่ะรู้จักในในไลฟ์ในไลฟ์ค่ะใช่หรอใช่รู้จักกันในไลฟ์คือช่วงที่เราไลฟ์ไก่ขอางแล้วมีเพื่อนที่แบบคนที่รถถูกก็จะมาแบบเข้าบอยกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอคือแม่คืออย่างงี้แม่สื่อเขามาฝากตัวลูกเขยเลยพาฟิฟเฟรนมาให้หนูรู้จักทีนี้ก็เลยลองได้ไรายประกันแล้วก็คือแล้วเป็นไก่คือไลรได้กันแล้วเป็นไงบ้างก็หาดีอ่าก็เป็คนชอบใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วส่วนตัวพาเจมิวซี่ทางไลนยังไงบ้าง ตอนแรกในไลน์คือแบบคุยกันเก่งมากแต่พอเจอจริงก็คือแบบไม่กล้าคุยเลยรเขินเดี๋ยวต้องกลับไปในไลน์ต่อเพื่อให้แบบแม่ๆมาจ้นกันอะไรอย่างนี้เจอจริงก็ดีเจอจริงกี่ครั้งนะคะครั้งแรกครั้งแรต่ล้วในไลน์ก็คือขึ้นไลฟ์ PK กันไม่ี PK ก็ไลน์คุยกันปกติค่ะโฟกัสกันครั้งแรกใช่ล่าสุดมีแม่ไปบน ไข่ต้ม5 0ห้าร้อยฟองเพื่อให้หนูได้เป็นรูเมทกันจริงปะพี่ก็ต้องรอลุ้นว่าต้องรอลุ้นว่าจะได้เป็นรูเมทไหมเอาล้วถ้าไม่ได้เป็นอ่ะก็ไม่เป็นไรของเราก็เจอกันทุกวันอยู่นี่ในกองแต่ว่าก็ถ้าเป็นก็รอกินไข่ต้มกันได้เลยแล้วเอาไข่ต้มมาแบ่งใช่ไอยังแม่โยค่ะแม่โยอารูกสาวสำหรับก่อนเข้ากองแล้วสำหรับตัวฉันหรอตัวฉันก็แม่หนูมันไหมคะ สกิลละหนึ่งใช่ปะสกิลชั้นล้มหนึ่งจะให้พูดยังไงอ่ะก็ต้องเราเป็นคนรักลูกสาวไงแต่ใดแล้วถ้ามันจะเฟรมันก็ต้องท่านลูกสาวชรักทีก็ต้องพาเอ่อเฟมมาเป็นทั้งคู่เหมืฉันดูแลอีกจังหวัดหนึ่งอ่ะมันเจอลูกสายคนหนึ่งยังไงบ้างเนี่ยถ้าเราดูแลดารามาขายหลายคนเออในในฐานะที่เราดูแลดารามาหลายคนน้องเขามีความเป็นดาราได้อยู่แต่เราอยากเห็น ด้วยความเราเป็นคาแรคเตอร์เราเป็นคนแรงน้องคนฟาดเราก็อยากเห็นลุกฟาดไม่ใช่แค่ตัวน้องเราอยากเห็นทั้งสองคนฟาดฟาดฟ,าดฟันกันในเวลาทํางานในเวลาอยู่ในกองหรืออะไรเงี้ยน่ารักบ้างอะไรบ้างแต่เวลาออกสื่อออกงานออกอะไรเงี้ยก็ต้องมีฟาดบ้างอะไรบ้างซึ่งแม่ๆม,ม่เขาอยากเห็นลุกแบบนี้กันก็ว่าหลังจากนี้ก็จะเห็นบิวตี้กับน้องน้องเฟรินค่ะออกงานคู่กันบ่อยๆตามงานอะไรอย่างนี้ก็ถ้ามีโอกาสได้ออกงานร่วมกันก็โอเคค่ะก็ะดีค่ะก็จะคอย ดูแลน้องแทนไหมใช่ค่ะ Beauty หรือ Beauty Ferin คะเห็นเขาบอกเฟตี้เฟตี้ต้องมีต้องมีต้องเฟตี้แล้วนะโอ้ยจริงจริงแปลกๆเขาเรียกเฟตี้อ๋อใช่ค่ะเป็นแฮชแคชแคชแคชเฟตี้ใช่ค่ะจริงๆน้ำเฟรินคลาเตอร์ล่ะเป็นคนเท่ๆแบบนี้เหรอคะ ใช่ค่ะคือตามจริงหนูเป็นคนได้หลากหลายลูปค่ะแต่ว่าถ้าเป็นลุคส่วนตัวของตัวเองเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าติดเฮ้านิดนึงใช่คืาที่แรกเลยนะผู้นี้เออค่ะที่แรกเปิดที่แรกเลยนะแล้วจะบอกว่าไปสืบซับประวัติน้องเขาองยังไงน้องเคยมีความรักที่เป็น LGBT เราไม่ติดเห็นไหมเราโดยความเป็นแม่เราก็ไม่ได้ติดแต่เราอยากจะบอกว่าคือถ้าจะเฟรมมันก็เราขายงานคู่ไปเลยออ a ี t ีเราติดไหบ้าง แม่ไม่ติดหนูก็ไม่ติดค่ะฉันไ,ไม่ติดอะ <c oughs> ฉันต้องฉันต้องติดลูกแล้วตอนนี้ <c oughs> จริงจริงต้องบอกว่าบิวตี้เนี่ยเขาเป็นคนหนึ่งที่ไม่ไม่มีความรักเพราะ่หนูยังเด็กอยู่เนาะใช่แล้วนี่ถือว่าเป็นไงมุมมองความรักหนูรู้สึกว่ามันอยู่ที่การเข้ากันได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าณตอนนี้พี่เฟย์ก็เป็นคนน่ารักเจอกันครั้งแรกยังไงอะก็ น่ารักดีค่ะไม่ b e ตี t ดูเขินกับเขาเขินมากเขินใช่ไหมฉันก็เขินจนฉันรู <mel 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 ้สึกแบบว่าใช่ไหมวันนี้บอกแม่ยจะทำเออน้องน้องฟิลีบอกแม่อจาหยิกน้องอยจะทำน้องบอกอุยลูกคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพูดแบบลูกลักสักรักเงินสงุดตัวไหนลูกไอคอนเราจะบอกอย่างนี้ส่วนใหญ่นอกจากที่ไลก์กันแล้วมีการคุยส่วนตัวไหมคะมีค่ะมีคุยกันส่วนตัวก็จะเล่นก่อนข้ากรองอะไรอย่างเงี้ยหรอ ไม่ค่ะคุยกันทำอะไรอยู่กินข้าวหรือยังฝันดีนะ,ะอุ้ยฝันดี<อ>ทุกเพื่อนเลยหรอพี่เพื่อนคนั้นคือบ้านอยู่ไม่ได้ห่าง<น>กันนะในเซฟโซนของพระรามสองเอเรื่องหนึ่งอยากฝากเพื่อนๆน,นะคะเออช่วยประกาน ช่วยบอกเถอยว่าคือตอนนี้น้องอ่ะมีละครเข้าอ๋อ่วงนี้ก็มีมีมีละครเข้าขอบคุณผู้ใหญ่ท่านนั้นนะคะถ้าเกิดได้ยินตรงนี้แลขอบคุณแต่น้องไม่ได้ปฏิเสธกับเวลามันชนกับการเก็บตัวพอดีเป๊ะเลยแล้วในเดือนกุมภาเราก็ขออนุญาตไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะคะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดน้องประกวดเสร็จเดี๋ยวได้ๆอ่ะถ้ามีผู้ใหญ่ที่เห็นโอกาสเนี่ยก็ เออติดต่อมาได้ใหม่เลยจะได้ขายงานคู่ก็ได้ใช่ขายงานคู่ก็ได้แต่ไม่ไม่รับนะคะรับค่ะเพต้องยวต้องทำมาชีพเพื่อนอยู่ถือว่าโอเคไหมคะหลังจากที่เหมือนมีพี่สาวคนสนิทอีกคนหนึ่งเข้ามาได้ได้ไปที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยปพิมปริ่มใจค่ะพี่โบกัสคือคุยกับใครไหมครับจริงไม่ไหนนี่ก็ยังจีบหนูไม่ติดไม่ติดนะแต่หนูเก่าเขาทุกวันเลยเอออันนี้เรียกว่าจีบเลยใช่ไหมคะเรียกว่ากําลังคุยๆยกันแล้วกัน ไม่อยากให้เรียกว่าจีบใช่เพราะว่าแบบน้องก็ยังเด็กอยู่เพราะว่าเป็นว่าตอนนี้ตอนนี้ก็เดินหน้าจีบเพราะเดี๋ยวพอเข้าคองด้วยกันก็อาจจะต้องมีการช่วยเหลือกันขึ้นกันและกันใช่ค่ะก็พร้อมซัพพอร์ตน้องคนหนึ่งค่ะโอ้โหเวลาคุยหนูมองหน้าน้องไม่ต้องมองหน้าแม่ลูกแม่แม่ไฟเขียวอัจริงจริงแล้วการประกวดเนี่ยต้องบอกว่ามีการเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแบ่งเป็นภาคด้วยซึ่งเราก็อยู่ภาคเดียวกันนะพื้นที่มันก็อาจจะมีแค่สองที่หนึ่งที่อย่างเงี้ยเราก็กลายเป็นคู่แข่งกันรู้สึกยังไงบ้างตรงนี้คะ <c oughs> uh, สําหรับเฟรยรู้สึกว่าไม่ได้เป็นปัญหาในการที่เราจะสร้างความสัมพันธ์กับน้องอยู่แล้วค่ะยังไงคืออย่างที่อบอกว่าหน้างงานก็ต้องวัดกันที่หน้างงานว่าใครดีใครแบบว่าเพอร์ฟอรนซ์โอเคใครแบบเตะตาบอสหรือว่าคณะกรรมาการคนนั้นก็ได้เข้ารอบไปแต่หลังบ้านเราก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันก็ยังคอยซัพพอร์ตกันแต่กันค่ะบิวตี้ละบิวตี้่ะ <c oughs> ก็อย่างที่พี่เฟย์บอกเนาะอยู่ที่ผลงานและหน้างานไม่ว่าใครจะเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบหนูต่างยินดีอยู่แล้วค่ะใช่อ่ะแม่โยฝากลูสาวทั้งสองหน่อยเออใจทมคอก็ฝากด้วยละกันนะคะกับมิสแกนกำแพงเพชรจอวัดเลยนะคะลูกอเสาวกับมิสแกรนคอสวร์ค์วัดนะคะก็คือ ขอให้เป็นคู่ถ้าเกิดจะอีอ่อะไรก็ขอให้เป็นคู่ที่ฮอตนะคะแล้วก็ขอให้เฟรมมาไปท้งคู่ช่วยกันทํามาหากินนะคะเพราะว่าแม้ยังต้องเออมีภาระค่าใช้จ,จ่ายเนาะม <laughs> <laughs> แม้ยังมีภาระค่าใช้จ,จ่ายเนาะก <laughs> ็ใดๆก็ฝากมาแม่ๆ้พี่ๆกันเธอนะคะ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจเข้าด้อมน้องได้เลยค่ะทั้งสองนะทั้งสองเลยพี่ดีด้านนี้ทราบแล้วพี่ดีด้านนครสวรรค์ล่ะทราบไหมคะอาคุณพ่อทราบแล้วค่ะเข้ามาเซลอยู่ค่ะว่าไปจีบลูกสาวใครมาพอลงจากรถปุ๊บเขาเดินเข้ามาเลยบอกเนี่ยอย่างนี้มีบ๊ะบ๊ะบ๊ะเราก็อ๋อรอเออหนูได้ข่าวอยู่แต่ว่าเราก็ไม่ได้ติดนะครับด้อมทั้งสองดีกว่าให้มาเชียร์เราแน่นอนค่ะบิวตี้นะคะมิสการกำแพงเพชร2025ค่ะก็ ฝากเขาด้อมคุณหนูคุณใจของยูตี้ด้วยนะคะ,ะแล้วก็วด้อมสุดหล่ออะอ๋อชื่อด้สุดหล่อเลยเหรอ ไม่ไม่ค่ะค่ะก็ฝากด้วยนะคะเฟรลินนะคะวีลินแก้วปุกนะคะมิสแกนนครสวรรค์2025ค่ะดอมชื่อดอมว่าดอมเต่าจะบินค่ะเต่าจะบินทำไมถึงเต่าจะบินอ่าด้วยคาแรคเตอร์เราเป็นคนที่แบบช้าทำอะไรช้าช้าเนี่ยเหมือนกับกำลังจีบน้องแบบค่อยค่อยเป็นค่อยค่อยไปช้าช้าค่ะใช่ก็เป็นเต่าที่แบบกำลังจะไปคว้าเอามงใช่ก็เลยอยากบินไปเอาได้ไหมได้ไหม พมาจีนไม่ออกเสื่อแบบนี hmm. um, <I> mm ้เลยหรอโอเคครับ